ป๊าด
สวย
ป๊าด
ดอกนี้สวยจังเลย
ปื๊ด พุ้นน่ะ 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 เบิ่งลาวได้มีแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ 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 เต็มตาอีกแล้วบัดนี้
ตาบัดนี้พี่น้อง
เปิด สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า ฝนกะริน เห็ดกะบ่ทันได้ได้จักดอก พุ้นน่ะ เบิ่งทีมงานตุข่อยโลดพุ้นน่ะ พุ้นจ้าพี่น้อง ฝนกะริน เห็ดกะบ่ได้ มืดเข้า มืดเข้าแล้วพี่น้อง เคลียร์หาเห็ด ก็กวาดลานวัด <laughs> ก็กวาดลานวัดนี่ เห็ดถ่านสวยๆ เลยจ้า
อันนี้พี่เราตุ๊กตาเจ๊ตาแล้ว
เห็ดตะไคร้จ้ะ เห็ดตะไคร้ ดอกน่ารักน่ารักเลย อ้าว อ้าว เห็ดตะไคร้ ใส่กันน่ะ เก็บแม่ ป๊าด
สวย
ป๊าด
ดอกนี้สวยจังเลย
ปื๊ด พุ้นน่ะ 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 เบิ่งลาวได้มีแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ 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 เต็มตาอีกแล้วบัดนี้
ตาบัดนี้พี่น้อง
บ้านไหนเฒ่าจ้ะ
เปิด เบิ่งเห็ดลาว มาหาเห็ดกินข้าวป่า
ฝนตกค่ำ
ฝนก็ตกค่ำ เห็ดก็บ่ได้ได้ มาหาเห็ดกินข้าวป่าจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ฝนก็ตก เห็ดก็บ่ได้ได้
เขากับ
เขาก็เหี้ย
เนี่ยหม่องเฮาขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เฮาจะอยู่เนี่ย มันก็ขึ้นมานี่ กำลังซับอะ
เห็ดถ่านสร้าง เห็ดถ่านสร้างจ้า
เดี๋ยวนี้ก็อยู่หม่องเขาล้านเห็นหม่องเฮานั่งพักหม่องทางลงไง ขายใส่เฮือ ยายได้อยู่มื้อนี้อยากขายอยู่ หมอว่ากินแล้วมื้อนี้อยากขายอยู่
อยู่แพงอยู่บ่เนี่ย
พี่น้องมาเก็บเห็ด
พี่น้อง พี่น้อง
เจ้าของเห็ด เจ้าของเห็ด
โอ้ย น้อยสวยเปิดเลย
เนาะ งามบักคักพุ้นน่ะ ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง กะหมานอยู่ค่ะ ได้แกงอยู่ แต่ว่าเสียดายฝนตกจ้ะพี่น้อง เมือบ้านกันเด้อบัดนี้